โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยผม เอ็น เอ็น สายศิลปะนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวาดลูกตานะครับผม ซึ่งวิธีการวาด ก็จะวาดโครงมันก่อนนะครับอันดับแรก แล้วก็วาดลูกตา แล้วก็เอ่อเป็นอะไรไม่รู้ผมก็วาดไปอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็แรงสีในตานะครับผม เพิ่มความสวยงามนะครับผม ผมก็ว่าไม่ค่อยสวยนะครับผม ก็เสริมไปอย่างนั้นแหละ โอเค แล้วก็รูปนิดหน่อยนะครับผม โอเค ต่อไปก็จะเป็นส่วนของคิ้วนะครับผม คิ้วผมจะทำมาเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาทำจากข้างหน้านะครับ ค่อยไปทำข้างหลัง ส่วนคิ้วข้างหลังก็จะทำตามรอยเส้นที่ผมทำไว้นะครับผม ขีดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าจะขนคิ้วเยอะแค่ไหนนะครับ โอเค ทำไปเรื่อยๆแล้วนะครับผม ต่อไปก็เสริมเอ่อ อะไรนะ หนังตาครับ ผมใช่ครับ แล้วก็วาดเป็นคิ้วข้างบนนะครับ โอเค แล้วก็วาดตาสองหนังตาสองชั้นชั้นนะครับผม พูดผิด โอเคครับ โอเค ระบายสีเขียวลงไปเลย โอเค ก็จะประมาณนี้ก็เสริมอีกนิดหน่อยนะครับผม โอเค เสร็จ
คนดีนะครับไม่มีพิษมีภัยอย่าเป็นมากกว่านั้นไม่ใช่ชู้ตั้งหลายแต่ตลาดตัวเล็กตัวสับไปเล็กกินใจพี่กูไม่เจ้าชู้แค่เป็นเรื่องข้างกายไม่ใช่แบบ